พี่น้องบวบป้าสร คุณสากับป้าสรมาหยอดใบอุ้ยอ่อนอยู่เลยนะเนี่ยอุ้ยมดคันไฟ จังไดจังได เอาจังไดเด็ดจังไดนี่
เด็ดเงามันเลยเด็ดมังหน่วยมันนี่แหละ
นี่ อุ้ย ไป
Do that one dance, baby. That one dance.
ค่ะป้าสรสอนผักหมักรอค่ะวันนี้ก็พาทุกคนมาเลาะทุ่งนาค่ะ หลังจากที่ฝนตกกระหน่ำลงมา 2-3 วันเนาะต่อเนื่องกันช่วงพายุเข้านะคะในส่วนของตัวนี้ป้าสรก็เลยได้หยุดงานได้แวะมาดูนานะคะตอนนี้ช่วงบรรยากาศก็ประมาณ 4 โมงเย็นค่ะทุกคนก็บรรยากาศท้องทุ่งนาดีมากเลยค่ะบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะทั้งบรรยากาศต่างๆบริเวณเสียง เขียด กบอีแอบอึ่งหน่อย <laughs> ร้องกันละงมละควรเลยนะคะเพราะว่าได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของน้ำท่าที่เต็มไปด้วยท้องทุ่งนานะคะจากหลังที่แล้งไปนานค่ะทุกคน น้ำก็ประมาณนี้ทุกคน น้ำเยอะพอสมควร เห็นกระปูเดินแงบๆด้วยนะคะ น้ำได้น้ำเยอะเลยนะช่วงที่ฝนตกได้น้ำเยอะเลยค่ะทุกคน ข้าวก็โอเคอยู่ก็จะมีตายด้วยข้าวผสมก็จะมี โอ้พี่น้องบวบกระสอน คุณสากับป้าสรมาหยอดไว้โอ้ยอ่อนอยู่เลยนะเนี่ยมันมดมันคันไฟ เอาไปใส่ได้จังไดเนี่ย
เด็ดเงามันเลยเด็ดมังหน่วยมันนี่แหละ
นี่ โอ้ย ไปออมไปออมไปออมกับกบพี่น้อง งามแห้งงามแห้ง ป้าสรเบิ้งจังหน่อยกันเด้อคุณมันมี ฟังนี่น่าจะมีเนาะ โอ้ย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 หมดคันไฟเห็นง่าย โอเคป้าสรพี่น้องเลย เดี๋ยวจะเอายอดไปจังหน่อยโอ้ยมันก็จะแตกก่อน เดี๋ยวโอ้ยมันกัดมันกัด แค่แดงแค่แดง มันว่าแค่แดงไม่รู้มันสีแดงบ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกินกระเจียว วันนี้จะทำเมนูปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อก็ตำเจียวกินกับปิ้งปลา ป้าสรเห็นแล้ว ป้าสรเห็นแล้วป้าสรเห็นแล้ว เบิ้งเบิ้งเบิ้งเจียวกัน โอ้ บวบบวบงามแฮง มันนี่เด็กก็เผาแล้วเนี่ยพี่น้อง เด็กก็เผาแล้วทุกคนป้าสรจะพาทุกคนไปกิน อ่อมกบใส่บวบเด้อ เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งต้นนี้ก่อน มันมีอีก สร้างแต่หมดคันไฟนี่เลยเนาะ คันไฟหยังกระโดดกระเดือ ฟังนี้ต้องหลายแน่ๆเลยเพราะว่า มันหนักๆก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ละ โอเคไม่ไหวแล้วมดคันไฟเยอะ เย็นแล้ว เดี๋ยวป้าสรจะพา คน เดี๋ยวหาฝั่งนี้ดีกว่า คุณสาชี้มาบอกว่านี่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน ตื่นเต้นเห็นกัดบ่ได้ อุ้ย กำลังงามเลยกำลังงามเลย ไปเห็ดแนวกิน เป็นของหลายค่ะ ส่วนนี้มีบ่ไง เบิ้งที่เราบอก อุ้ยส่วนนี้ก็จะมีอีกเว้ย พ่อน่าจะไม่เคยมาเก็บแล้ว เนี่ยมันพันแล้วมันจะหักอ่ะ หาอะไรก็ไม่รู้ ป้าสอนหาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอ้ยมันแล้วก็ป้าสอน มันเป็นดอกอยู่ค่ะมันไม่เป็นหน่วย องุ่นหลายแห้ง น้องเออมาดูมะละกอป้าสรก็เป็นลูกเลยจ้า รอดหรือไม่รอดไม่แน่ใจนะ รอดหรือเปล่าคะ รอดหรือเปล่า สงสัยจะไม่รอดค่ะตะปอตะแปะ <laughs> อันนี้จะเป็นบวบแก่นะคะ บวบเหลี่ยมมันแก่แล้วป้าสรที่เอาไว้ทำพันธุ์เดี๋ยวให้คุณสาเขาเด็ด ไปให้ป้าสร เขาเอาเมล็ดมาหยอด รู้สึกมันจะมีหลายอันอยู่นะ นี่อีกอันนึง แก่แล้วค่ะทุกคน กลับบ้านก่อนนะคะ นี่ก็เย็นแล้ว 4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้ผักแล้วกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เย็นแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ มะคันไฟหรือง่ายประสอนจ้ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ